ถึงข้อสงสัยว่าจะถูกนะครับ ประทุษร้าย ต่อร่างกาย
เมื่อวานน่ะตำรวจไม่ให้พี่ว่ารถไฟอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมา ไหนตำรวจ เฮ้ยมา
เฮียนี่ด้วย ไม่รู้ไม่ได้หรอกพี่เขาอาจจะเป็นห่วงเราก็ได้ที่ชอบมายุ่งแต่สุดท้ายเป็นยังไง ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหี้ย
กับบ้านกับแม่แล้วพี่กันนะลูกนะเราไม่อยู่บ้านเรา